ก็สวัสดีชาว PSPS ทุกคนครับ วันนี้ GrammarVI ก็จะมารีวิวปืน sniper นะครับ คือปืน SV98 ซึ่งเป็นปืนที่มีความสมดุลมากที่สุดในเกมแล้วนะครับ เท่าที่ผมรู้มา ซึ่งความแรงไม่มากไม่น้อยเกินไประยะกลางก็อยู่ในระดับไม่น่าเกลียดมากนัก แล้วก็ความแม่นยำก็สูงพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเทียบกับ M24 แล้วก็ SV นั้นมีความคล่องตัวกว่านะครับ ซึ่งมีจุดข้อดีคือสามารถโมเพิ่ม ความไวในการสับเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ ก็ซึ่งผมจะสอน ลืมบอกไป ก็ปืนนี้จะราคาอยู่ที่ 41,000 ยูโรนะครับ จะไม่จำกัดยศซื้อได้เลย ตามใจคุณว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ ซึ่ง ก็ผมจะปรับแต่งดังนี้นะครับ Pistol Scope เพื่อเพิ่มระยะในการยิงทำให้คุณซูม ยิงได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ อันนี้แนะนำครับต้องใส่ครับ ไม่งั้นคุณจะแท็กบ่อยมากคือ 7.62 คูณ 54 R barrel นะครับ ซึ่งจะเพิ่มความแรง 5 แต่ลดความนิ่ง 2 ซึ่งไม่ค่อยจะเป็นมากนัก ส่วน Precision Trigger ควรจะใส่เพื่อเพิ่มความแม่นยำนั้นนะครับ ส่วนนี้ก็ใส่เหมือนกันครับ ถ้าจะเน้นบูก็คือ Swap Grip จะเพิ่มความไวในการชักปืนนะครับ ก็เราจะมาลองการยิงเลย นะครับ เอาครับ คราวนี้เราจะมาลองยิงปืน SV98 ครับว่าการยิงของมันนั้นมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็ ซูมว่าโอเคครับซูมได้2ระดับ ซึ่งความไวก็อยู่ระดับน่าพอใจครับ ความไวซูมไม่ใช่ DSR1 ที่จะซูมไวเป๊ะๆนะครับ นี่สับบ้าง นี่สับไวกว่า DSR เหมือนกัน ก็เพราะผมใส่เพิ่มความไวในการสับปืนนะครับ ทีนี้เราจะลองยิงดูครับในระยะ 5 เมตรครับ อ๋อ ครับรีเซ็ตไปแล้ว ลองยิงแบบ ไม่ซูมครับ แบบไม่ชักนะครับ ไม่สับปืน แต่ว่ากระสุนก็ไม่ค่อยเกาะกลุ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไม่ใช่ปืนกลทีนี้เรายิงแบบสับดูบ้าง แต่ว่าการสับยิงนั้นจะทำให้กระสุนเกาะกลุ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ลองแบบ ซูมยิงคงไม่จะเป็น ไม่ต้องรีวิวหรอกมั้งเพราะว่ายิงแล้วยังไงซ้ำมันก็ยังเกาะกลุ่มอยู่ดี นะครับก็กระจุกเป็นสองชั้นครับตรงนี้ตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็จะซึ่งมีความไวพอๆกับการซูมนั้นมีความไวพอๆกับ S FR F2 นะครับก็มีแค่นี้ครับบ๊ายบาย
Well done.